หลังจากปล่อยช่องร้างมานาน วันนี้ก็มาอยู่กับแก๊กบัฟฟ้า ช่วงที่ผมหายไปก็คือผมไปฝึกงานนะครับ ที่แรงผมยังแพทอยู่ก็เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นแต่พอหลังจากฝึกงานผมก็จะไปเล่นให้เป็นแรงคอมนะครับ ช่วงที่ผมตัดไปก็คือมันไม่มีอะไรมากนะครับ เปิดมาตอนนี้ก็คือดึงหัวกระรอกได้หนึ่งตัว แต่แอสเซนกาก็สตันสวยเกินทำให้อดได้ passive ของกระรอกไปนะครับ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เกือบไป ตื้มมังกรกันดีกว่า
พระเอกมาจนได้
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
ได้เวลาเอาความแค้นไปลงที่แอสเซนกา รายต่อไปแกนั่นแหละเอลสุ ว่ามันมีอันติ แย่จัง ความแค้นเพิ่มขึ้น1 EA
Yeah, I'm not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight. Unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not
และแล้วผมก็ได้เอาความแค้นไปลงที่ลิงและแอสเซนกา
I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. See me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round.
แล้วออกไงล่ะทีนี้
I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on.
โดนกระรอกกัดตายสงสัยต้องไปฉีดยากันพิษสุนัขบ้าแล้วล่ะ คริไม่แตกก็เป็นแค่ลิงลพบุรี ทั้ง M16 ทั้งแอสเซนกาทั้งกระรอกกัด โอ้โห มาทุกอย่าง ไอ้ผีทะเลทรายทำอะไรไว้ ครั้งที่แล้วกระรอกกัด ครั้งนี้ลิงกัด โอ้โห อันนี้ไม่กัด อันนี้ทุบเลย ครั้งก่อนทำอะไรไว้ คุยกับรากมะม่วงกี่รอบแล้ววะกูเนี่ย แล้วก็ชนะ